เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงสังเกตเสียงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับบ่าวโรจน์ในสวนยางเช่นเคยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ บ่าวโรจน์ก็ต้อง อ่ากล่าวคำว่า ขออภัยนะครับกับเพื่อนๆที่ เข้ามาชมนะครับ บ่าวโรจน์จะขอออกตัวก่อนนะครับว่า ทุกคลิปที่บ่าวโรจน์ทำไปนะครับบ่าวโรจน์ บอกได้เลยว่าบ่าวโรจน์ไม่ได้เก่ง ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมาย นะครับเพียงแต่สิ่งที่บ่าวโรจน์นำมาแชร์ ให้เพื่อนๆได้เห็นอยู่ใน YouTube นี้ ก็เพราะว่า มันเกิดขึ้นกับบ่าวโรจน์จริง นะครับเกิดขึ้นจริง ล้มเหลวจริงสำเร็จจริงทำได้จริงนะครับ สิ่งไหนที่ล้มเหลวก็จะเอามาบอกกันว่าทำอย่างนี้แล้วไม่ได้ผลนะ แต่สิ่งไหนที่ทำแล้วได้ผล แล้วก็ทำมาโดยตลอดก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับทราบนะครับโดยไม่มีผลประโยชน์อ้างอิงใดๆทั้งสิ้น บ่าวโรจน์ไม่มี ผลกับการโฆษณาใดๆทั้งสิ้นไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่สิ่งที่ทำมันคืออาชีพของตัวเองนะครับก็อยากจะทำเพื่อที่จะเก็บไว้ เพื่อที่จะให้ หลายๆท่านที่เป็นคนรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันได้เห็นได้รู้นะครับก็เลยได้ทำ YouTube ขึ้นมานะครับ ไม่ได้มี จุดประสงค์เพื่อธุรกิจการค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่มากันในกันแหนบ่าวโรจน์นะครับก็ต้อง ขอออกตัวไว้ตรงนี้นะครับว่า อ่าอย่ามากันแหนกันแหนเลยนะครับบ่าวโรจน์ไม่ใช่นักวิชาการ บ่าวโรจน์ไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญแบบสุดโด่งนะครับในเรื่องยางพารา แต่บ่าวโรจน์เป็นเกษตรกรอาชีพ สวนยางพาราโดยตรงนะครับฉะนั้นสิ่งไหนที่ทำแล้วเกิดประโยชน์สิ่งไหนที่ทำแล้วมันเป็นเรื่องจริง ทำได้จริงก็จะเอามาแชร์ลงในช่องของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชื่นชอบนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ เพื่อนๆที่ชอบพอกันหลายๆท่านทีเดียวนะครับสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับฮอร์โมนไข่ไก่นั้นบ่าวโรจน์จะค่อนข้างเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ คือพูดพูดตรงๆเลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของฮอร์โมนไข่นั้นบ่าวโรจน์จะใช้ทำหน้าที่ในการ รักษาบำรุงหน้ายางนะครับ ในขณะที่ถ้าหน้ายางมันมัน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันแห้งมันดู แล้วไม่ ทำให้กรีดยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบ่าวโรจน์ก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ เวลาฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย เปลือกตัว เปลือกยางเปลือกอ่อนยางนะครับ บน ตรงที่เรา เหนือแผลกรีดขึ้นไปนะฮะ มันจะทำให้สีออก แดงๆใช่ไหมฮะสีแดงๆเหมือนไข่นะฮะในลักษณะนั้น หลายท่านเลยถามมาว่าใช้ยาอะไรทาบ่าวโรจน์เคยพูดหลายครั้งแล้วถ้าถ้าถ้าท่านติดตามบ่าวโรจน์ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วเออเมื่อสองปีที่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าบ่าวโรจน์นั้นเป็นคนที่อนุรักษ์ ในเรื่องของธรรมชาติมาก บ่าวโรจน์จะไม่ใช้อะไรที่มันขัดต่อธรรมชาตินะครับในสวนยางพารานะครับอย่างเช่นในเรื่องการตัดหญ้าบ่าวโรจน์ก็จะใช้วิธีการตัดบ่าวโรจน์จะไม่ใช้สารเคมีในการกำจัด นะครับด้วยจุดประสงค์หลายอย่างนะครับเคยทำคลิปไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ยังถามมาว่าเวลายางบ่าวโรจน์ออกดีเนี่ยก็จะบอกว่าใช้สารเร่งนั้นอ่ะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือท่านเคยใช้ ท่านอาจจะคิดว่าคนอื่นจะใช้เหมือนท่านคือว่าไม่ได้ว่านะครับหลายหลายหลายคนใช้ ยาเร่งเนี่ย ไม่ได้ว่าไม่ดีไม่ได้ว่าไม่ควรใช้ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละท่านนะครับ คือใช้แล้วถ้า รู้จักรักษาแล้วก็ เวลาในการกรีดดี ยางก็ไม่มีผลกระทบ มากนะครับ แต่ถ้าใช้ตะบี้ตะบันใช้เลยเอาแต่น้ำยางอย่างเดียวกรีดเบิ้ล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 สามมีดสี่มีดก็กรีดไม่ได้สนใจอันนี้ อายุยางก็จะสั้นลงนะครับแทนที่จะได้สามสิบสี่สิบปี ก็จะได้แค่สิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีไม่ไม่ไม่นิยมไม่แนะนำให้ใช้นะครับสำหรับยาเร่งแต่ว่าก็ ก็ ก็ควรที่จะ รู้จัก เมื่อเมื่อกรีดน้ำยางออกดีแล้วเราควรที่จะกรีดระยะเวลากี่มีดอะไรประมาณนั้นนะครับเอาละเราวกกลับมาเรื่องของฮอร์โมนไข่ดีกว่านะครับ ฮอร์โมนไข่ที่บาโรดใช้อยู่นะเป็นฮอร์โมนไข่ที่ทำขึ้นเองนะครับไม่ได้ซื้อขายอะไรใดทั้งสิ้น วิธีทำก็เคยทำในคลิปนะครับมาโดยตลอด นะครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็ก็ทำแสดงวิธีทำมาให้ดูในช่องนะครับ ก็ประโยชน์ก็คือรักษาบำรุงหน้ายางทำให้หน้ายางนิ่มให้ทำให้หน้ายางรอยกรีดเก่าเนี่ย เนื้อเอ่อเปลือกมันจะออกมาหุ้มเร็วนะครับ อันนี้คือที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่ ที่ประจำประจำนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการใช้ฉีดพ่นหน้ายางก็ก่อนหน้านี้เนี่ยบ่าวโรจน์จะใช้วิธีสังเกตเอานะครับ ถ้ากรีดกรีดไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเปลือกมันไม่มันไม่นิ่มแล้วล่ะ มันเหมือนเอ่อขูดทราย มันเหมือนทรายนะครับ ขีดชัดชัดชัดถ้าอย่างนี้นะบ่าวโรจน์ก็เริ่มไม่รู้สึกไม่ดีก็ จะใช้ฮอร์โมนไข่พ่นฉีดนะครับ ฉีดแล้วก็ประมาณ สาม วันนะครับ ก็กลับมานิ่มเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือในความรู้สึกของบาโรดนะครับว่าถ้ามันนิ่มเนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้ยินเสียงมีดเลยเวลากรีดนะครับ มันจะนุ่มมือไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะที่ที่บาโรดใช้อยู่ แล้วก็ทำให้ น้ำยางออกสม่ำเสมอนะครับ ออกหัวออกกลางออกท้าย แล้วก็ระยะเวลาไหล ไม่นานมาก ไม่ไม่ไม่ช้ามากนะครับ ก็อยู่กลางๆระหว่าง สามถึงสี่ ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้น้ำยางได้ ระดับหนึ่งพอประมาณนะครับ ที่เห็นว่าบ่าวโรจน์ได้มีดละครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยนั้น ได้น้อยนะครับสำหรับบ่าวโรจน์มองว่านะได้น้อย เพราะว่าบ่าวโรจน์บำรุงดูแลด้วยด้วยดี ยางบ่าวโรจน์เนี่ยไม่ไม่เคยโทรมไม่เคยโทรมเลยนะฮะใบเขียวมันตลอดเลยนะฮะทำให้การไหลของน้ำยางเนี่ยออกสม่ำเสมอนะครับ จะไปหยุดชะลอตรงประมาณ มกรา ซึ่งก็ใกล้จะปิดหน้ายางแล้วเนาะ เอาละทีนี้เดี๋ยวบาโรจจะพาไปดู ว่าความนิ่มของหน้ายางนิ่มแบบไหน เดี๋ยวจะกรีดให้ดูนะครับ ไปเพื่อนๆเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ สอบถามบาโรจมาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ บาโรจก็เคยทำคลิปไปแล้วหลายโอ้นานแล้วล่ะฮะ คราวนี้ เพื่อนๆบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาดูมาชมคลิปของบาโรจนะครับ บาโรจจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ฮอร์โมนไข่ไก่นั้นบาโรจใช้ฉีดเพื่อบำรุงหน้ายางนะครับ หนึ่งคือ รอยที่เรากรีดจะประสานกันง่ายนะครับ และการกรีด เปลือกยางจะนิ่ม นิ่มมากนะครับ การกรีดก็จะง่าย การไหลก็จะสะดวก นะครับแล้วก็หน้ายางก็จะประสานกันเร็วนะครับอันนี้คือสิ่งที่บาโรจใช้ ประโยชน์ของฮอร์โมนไข่นะครับ ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ ทีนี้ การใช้ ก็คือบาโรจใช้ หลังจากที่เราหมักไว้แล้วใช่ไหมครับประมาณสัก สัปดาห์หรือสองสัปดาห์เรานำมาใช้เนี่ย เราก็จะมาผสมน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยบาโรจเอ่อสิบห้าลิตร ถังของบาโรจมันยี่สิบลิตรเนาะ ใช้สองช้อนนะครับสองช้อนแกงนะครับ สำหรับฮอร์โมนไข่นะครับ คนให้เข้ากันในถังพ่นนะครับเสร็จแล้วก็ฉีดบริเวณหน้ายางนะครับบริเวณหน้ายาง นะแตกต่างจากการใช้งานของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของบ่าวโรจน์จะฉีดตามต้น จะฉีด ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็บริเวณรอบโคนต้น นะครับตามร่องยางฉีดไปหมดนั่นคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนไข่ ก็จะฉีดหน้ายางบำรุงหน้ายาง อย่างเดียวสำหรับบาโรดนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านสงสัยว่าเวลายางบาโรดออกดีนะครับ ก็จะสอบถามมาว่าใช้ยาเร่งหรือเปล่า นะครับบาโรดก็จะบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าหลายท่านกรีดยาง ประสบการณ์กรีดยางนานๆจะจะดูออกนะครับว่าหน้ายางที่ใช้ยาใช้สารเคมีจะเป็นอย่างไร แตกต่างจากการใช้ไข่นะครับไข่มันจะเป็นสีอย่างเงี้ยฮะสีนวลๆสีอะไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยฮะ ฉีดหน้ายาง ถ้าเราใช้สารเร่งจะดูออกดึงขี้เส้นอย่างนี้ยากมากนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ด้านในโน้นนะครับเส้นเล็กๆเส้นเดียว หลายท่านก็คงทราบดีถ้ามีประสบการณ์การใช้ยานะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยดึงขี้เส้นได้ง่าย ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะดูออกง่ายนะครับ ก็ใช้บำรุงหน้ายางนะครับสำหรับฮอร์โมนไข่ เปลือกยาง เนื้อเยื่อ ก็จะประสานกันเร็วนะครับ ดูง่ายนะครับ ปกติบาโรดจะพ่น จะสังเกตใช้วิธีการสังเกตเอาว่าถ้าหน้ายางเริ่มไม่นิ่มนะครับเริ่มเป็นทรายเป็นอะไรเงี้ยเฉือดเฉือดเฉือดเวลากรีดนะครับ ก็จะพ่นฮอร์โมนไข่ หลังจากพ่นวัน ได้สามวันสี่วันก็จะเริ่มกลับมา นิ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ปัจจุบันนี้บ่าวโรจน์จะใช้ วิธีการพ่นเดือนละสองครั้งคือสิบห้าวันพ่นเลยสิบห้าวันพ่น นะครับจะอยู่ในประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำให้การกรีด ง่ายขึ้นนิ่มนะครับเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะลองกรีดมือเดียวนะครับซึ่งจริงๆบ่าวโรจน์ไม่ได้เซียนนะครับมือเดียวเนี่ย เสียงการกรีดมือเดียว กับ สองมือจะแตกต่างกันมากนะครับ เสียง ถ้า น้ำหนักสองมือนี้จะทำให้ฟังเสียง อีกแบบหนึ่งจะดูนุ่มนิ่มมากนะครับ นี่มากับ มีดตองเก้านะครับเหมือนเดิมมีดตองเก้านี่บ่าวโรจน์เคยเคยเอามาทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับ ก็สั่งตองเก้าธรรมดานะครับตองตองเก้าธรรมดา บ่าวโรจน์ก็สั่งตามเพจนั่นแหละฮะ แล้วก็ แต่ว่าต้องมาแต่งใหม่นะครับ เพราะว่าเดือยที่ร้านแต่งมาให้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ เดือยใหญ่แล้วก็ร่องเหมือนเหมือนมันใหญ่มากนะครับ มันกรีดยากนะครับ บ่าวโรจน์ก็ต้องมาแต่งใหม่ นะครับ อันนี้ก็กรีดมาประมาณสามร้อยกว่าต้นแล้วนะฮะ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ยังคมยังอะไรเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังกรีดง่ายกรีดได้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะมันจะทันฝนหรือเปล่าเนี่ยมันฝนจะมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยกรีดมาสามร้อยกว่าต้นแล้วดิครับ ฝนมาอีกแล้วเนี่ยนู่นอ่ะ อ่ะยังไงก็ต้องเสี่ยงดูนะครับไม่ได้กรีดหลายวัน ทีนี้เปลือกมันนิ่มยังไงเดี๋ยวลองมาดูนะครับผม ลอกขี้เส้นก่อนนิดหนึ่งนะครับปกติบาโรจะไม่ลอกขี้เส้นหรอกครับ เพราะว่ามันเสียเวลา เห็นไหมครับได้ยินเสียงสังเกตเสียงนะครับ จะนิ่ม กรีดง่ายนะครับวางมีดเบาๆก็ไหลแล้ว ในถ้วยนะมีดหนึ่งนะครับเพราะว่าฝนตกไม่ได้กรีดหลายวันแห้งหมดแล้ว ไม่ได้กรีดสี่วันห้าวันนี่แหละ นี่วันที่ห้าถ้าฝนตกอีกก็เสียอีก นะครับน้ำยางก็จะออกสม่ำเสมอหน้ายางก็นิ่มรอยกรีดที่ที่โดนบาดนี่ก็จะประสานกันเร็วนะไม่เกินสองอาทิตย์นะครับประสานนะ อันนี้คือเหตุผลการใช้ฮอร์โมนไข่นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนมากนะครับในเรื่องของเปลือกนิ่ม รอยแผลที่เป็นรอยโดนบาดเนี่ยก็จะประสานไว นะครับทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องติดเชื้ออะไรง่ายนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนนี้ต้องระวังมากๆนะครับเราเปิดแผลที่กว้างเกินไปก็จะเท่ากับเปิด แผลรอเชื้อรานะครับฉะนั้น ถ้าแผลกรีดกว้างมากจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ท่านอาจจะเข้าใจว่าแผลกรีดกว้างแล้วมันจะได้น้ำยางเยอะ แต่มันก็มีผลเสียมากมายเหมือนกันนะครับก็คือทั้งเปลืองหน้ายาง ทั้ง โอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่ามันมันมีแผลเยอะนะแผลมันยาวนะครับ บาโรจะใช้หน้าหน้ายางประมาณนี้แหละครับคืบกว่าๆนะครับประมาณนี้ ไม่ยาวมากกว่านี้บางคนก็ครึ่งต้นไปเลยนะครับแต่บาโรจะไม่เอาเพราะว่าบาโรใช้สามหน้านะครับเปิดสามหน้าก็คือหนึ่งสองแล้วก็สามด้านโน้น หมดนี่ก็เวียนมาด้านนี้นะครับ แล้วก็เวียนต่อไปเรื่อยๆเวียนทั้งขวาทั้งซ้ายแต่ปกติก็จะเวียนขวานะครับ อ่ะยังไงก็ ฝากคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็หวังว่า ฮอร์โมนไข่ไก่ก็คงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ประหยัด ต้นทุนนะครับใช้วัตถุดิบ จาก ราคาถูกๆนะครับทำเองหมักเองใช้เองดีเองนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ